จะแทงแทงชิคเกอร์ห้ามตายความแรงสุดห้ามตาย
อ่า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 เขา
แต่ก็แหลกเป็นนะเว้ย
<laughs>
โอ้ย
พวกเองทิ้งห่างพวกเองทิ้งห่างจากเขาไปร้อยเมตรแล้วนะ
ทำไมได้เสกพูดแล้วแต่ทำไมกูยังตกใจอยู่วะ
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อีกทีดิอีกทีอยากเห็นอีกครั้ง
ต่ำเลยอ่ะดิ
ลำเป็นลำยาวๆลำ
น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
เราเราประตู
ให้ปกติ
เรียนแล้วเราเพื่อน
อุ้ยอุ้ยทางตันอ่ะมาถึงทางตันแล้วถึงที่หมาย เป็นเป็นเป็นไรเป็นไรเป็นไร
เป็นไรเสกเอ้า
อ๋อ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
โหลดโหลดโหลดเข้าฉากโหลดเข้าฉาก
ฮะ
อ๋อ
เข้าไม่ได้นี่เราไม่เห็นเข้าได้เลย เอ้า
ทีละคนทีละคน
ตามประตูดำ
นักไม่ไม่เข้าไม่ได้เราเข้าไม่ได้ เอ้าเอาเข้าได้ละ
เอาทีละคนทีละคน
เฮ้ยสวัสดี
<laughs> กันเดือดขอบไปอย่างนี้เลยนะ
อันนี้อะไรนี่ร้อนไหม
นะขอปรับกราฟิกด้วย
อ่ะ เออเออมันลื่นนะเว้ย
โอ้เสกขาขา
ปรับสองไม่ปรับสองหกสิบอ่ะ ปรับ ปรับแปดไปเลยแล้วกัน
เอ๊ะเรามุดเข้าไปข้างในนี้ได้เหรอวะ
อุ้ยเทียบยิ่งปรับสูงยิ่งเบลอร์ว่ะ
เออดีในภาพเราอย่างเบลอเลยอ่ะ เออ อืม นักระวังนะ
ไม่ระวัง
โอ้
เดี๋ยวอันนี้
เฮ้ย
เอ้ย บอกแล้วให้ระวัง อะไรวะ
เนี่ยบอกให้ระวัง
อยากรู้อนาคตเลยเรา
บอกให้ระวังไง
อยู่ๆก็เดาถูกก็มีอะไรแน่นอนดูจากสภาพห้องแล้ว
โดนจับตัวไปแล้ว <laughs> คิดหนัก
เดี๋ยวเอาเอาเอาถูกถูกลักพาตัวช่วยลักพาตัวมันโหดขนาดไหนที่สามารถเอาไม้ฟาดทีเดียวสามคนพร้อมกันหลับได้นี่
คนไล่ยืนมูพี
อาจจะไม่ใช่ไม้ก็ได้นะ
พร้อมกัน
โดนโดนตีหัวโดนตี
คุณถูกตีเข้าที่หัวนั่นน่ะเห็นไหม <laughs> และและคุณก็ถูกลักพาตัวไป วันนี้ locked in a room เขาถูก ขังอยู่ในห้องต้องหาทางออก ไปว่ามีให้อ่านแล้วหนึ่ง
เออ
It's been days since I've been here นี่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วแต่ฉันยังอยู่ที่นี่ อยากจะกลับบ้าน
จริงไม่น่า
มีนาฬิกา
รักแค่ไหน
โอ้โอ้โอ้ puzzle puzzle แน่ๆเลย
เอออย่าดันอย่าดันใจเย็น
โอ้โอ้เฮียไอเฮียนี่ puzzle แน่ๆเลย
เฮ้ยนั่นมันมี กุญแจอยู่ข้างในทุบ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 
เออ
เจอเจอเจอกุญแจเจอกุญแจ
เก็บไม่ได้ด้วย
มามาเดี๋ยวทุบให้หลบหลบหลบ
เจอกุญแจ
เอ้า
กุญแจเขาเจอกุญแจมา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 ขอกุญแจมาไขได้นะ
อืม อืม มันมืดลงวะเฮ้ยทำไมมันมืดลงใช้อาวุธลับไล่ผีนะ
ใช้ของลงอ่ะ อะไรอะไรนอนอยู่นั้นน่ะ
โอ้ย
อะไร
เขียนไหมเขียน
ไม่รู้เสียงตุ้มอ่ะ นี่เสกปลดปล่อยอาวุธลับ
แต่แม็กน่ากลัวจังว่ามันเข้าไปทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
มืดจังวะ
เออดิโคตรเลย
มัม
มันมีไฟฉาย
นัก
เราไป
ข้างหลัง
อืมพูดไปอะไรหลัง ไม่เห็นอะไรเลย
ลัง มันเป็นลัง
ลังลังอะไรอ๋อ
กล่องไง
นึกว่าลังปอด
ฮะ
ฮัลโหลอยู่ไหนกันนี่
มีกุญแจนี่เปิดดิ
อันหนึ่ง
หรือว่านั่นมันไม่ใช่กุญแจตู้เซฟวะ
อ่ะนี่อะไรอ่ะตามเข้าไปในโลกของความจริงเหรอ ไปกันเถอะลิตเติ้ลโพนี่คุง
เสกไป
เขาไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ
นั่นเอ็งดูเสกดิเสกหลอนไปแล้ว
ไม่เห็นมันไม่เห็นมันมืดตึ๊บเลยนี่
เราก็เห็นเอ็งอยู่เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
คันเร่งเมื่อกี้เจอแล้ววะนะ
คันเร่ง lockpick ไง
อ๋อคัน
เร่งอ๋อนึก
คันเร่งเหรอ
คิดว่าคันคิดว่าคันเร่งรถ
ว่าคันเร่ง แงนแงน
เอ็ม จี
มันเป็นไงวะมันมันเห็นข้างๆมันเป็นแค่เหล็กอะ
เราไม่คือเราเห็นมันเป็นแป้นเหมือนเป็นแป้นคันเร่งรถอะ
มัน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 เป็นคันเร่งอ่ะ
<laughs>
แล้วทำไมเวลาเดินสวนกันแล้วมันแหลกวะ
เออ แบบคัน
ทำไมเราแหลกทรมานแบบนี้นี่เราเปิดอะไรทิ้งไว้บอกว่า
อ๋อ
เอาไป
ตาพวกมึงละ
ไปก่อนเลยเสก
คันเร่งได้ใช้เฉย
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ย slow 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 motion
เกิดอะไร ขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอุ้ยอุ้ยหันหันแบบหันแบบคอ
หันแหลกมาก อะไรนะ
ไม่นะเซเล่
อะไรเซเล่อยู่ในนี้เหรอเซเล่ตายเหรอ
He is fashion with painting is passionate anything I think he might the key behind
เซ เล่เซเล่แอน บอนยากู กูหยุดดูแป๊บแป๊บกำลังต่อสู้กับมันมาเลย
อืม
แล้วเราเปิดห้องนี้มาทำ
ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าอ่านอ่านเนี่ยอ่านได้ใจความ
อ๋อเออใช่ใช่ with painting
เป็นติ้งอยู่ไหน
ต้องมีภาพ
ข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ
โอ้ย
อะไรนะเจออะไรเฮ้ยอะไรนี่มีดโกนเหรอ
เจอเฉยอะไร
<laughs> มีดโกน บล็อกคีย์ว่ะกุญแจกล่อง
โอ้นี่ไง
safe key โอ้โหทีละขั้นนะ
ไปไปไปตู้ตู้เซฟมันเป็นขั้นขั้นแบบนี้นี่เขาต้องโคตรเป็นคนรักษาความปลอดภัยเลยโอ้ยเฮ้ยแน็กทำอะไร
แอดไง เปิดตู้เซฟ
เปิดตู้ไง
โคตรลั่นเลยอ่ะได้อะไรมา
กุญแจเล็กหายเลยสัตว์
นะขอดูหน่อยดิ
ไขควายอะไรได้บ้างเนี่ย ดูดิ
<laughs> เสกขายเสก
ไหนวะ
<laughs>
ไขเสกปลดล็อก
ปลดล็อก skin ทอง
มัน
แกเหี้ยอะไรวะ
ชื่อชื่อมันชื่อว่า The Room อ่ะ The Room
The Room ห้องไปไปหา The Room กัน
เนี่ยทาฟาก้ารอ
เออวะ
อ๋อ The Room The Room อ๋อ กูก็โง่เนาะ
รู้แล้วเหรอมันคืออะไรกันอ่ะนี่ไงอุ้ยเปิดประตูทีแหลกมีผีข้างในแน่นอน โอ้แหลกทรมาน โหเสียงมัน นี่เมื่อกี้คือเราตั้งสติไว้แล้วนะเราเลยไม่กลัวนะแล้วเก้าอี้นี่ทำไมคุ้นจังวะ
ทำไมมันมีอะไรนะ
ก็คือไดเวอร์ไขควงอะไรเราไปไขควงกัน
ไอ้ที่ไอ้ที่กูตกใจนี่ร้อยประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ตกใจเสียงกรี๊ดนะ แต่กู
ไม่คือคือเราไม่ได้ตกใจเว้ยเพราะเราตั้งตัวไว้แล้วแล้วก็เราก็เตือนพวกเองแล้วด้วย
อ๋อ
มันมีแน่นอน
แต่มันมันตูมแล้วมันค่อยกรีดทีหลังอ่ะลืมลืม
อ่าลืมคิด
มาด้วย
นี่ไง
ไม่ได้ออกกำลังกายสักที
ไปกดย่อย่อย่อ
ย่อย่อตรงไหนย่อตรงไหน
โอ้อุ้ยระวังนะข้างล่างมันอันตรายไม่ลงไปได้ไหม
แล้วที่เองลอยทำไมลอยได้ไม่ลงมา
อ่ะครับผม
อะไรอ่ะน่ากลัวอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดฝาเพดาน
นี่ไงเดินออกเอ้ย ลุงจริงนะ
มีอะไรวะ
ไม่ไม่พวกเราอาจจะเดินออกเดินไปทางนี้เราเป็นทางออกแล้วก็จบ end game เลยไง
อืม
ทำไมหน้าเหมือนลิงเลย
อุ้ย
เฮ้ยนี่เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สิ่งที่เรียกว่า end game
ไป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 นับหนึ่งถึงสามวิ่งไปพร้อมกัน
ไปไปไป โอ้ยเราแหลกทรมานตอนนี้คือไม่ไหวแล้วเว้ย
วิ่งไม่ได้
แบบนี้มันต้องมีความลับซ่อนอยู่ข้างในแน่เลยวะ บ๊ายบาย
อ๋อ
โคตรน่ากลัวเลย
<laughs> เอ้ยเอ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย ไอ้ตอนนั้นผม โรบ็อกโรบ็อก
ฮัลโหล อย่างเงยหน้าเจอดิอิงมันโผล่มันโผล่
เอ้ย
ความลับที่ซ่อนไว้มันโผล่
อย่าปล่อยความลับมากดิเสก
ทูตอันทูตอันทูต
อะไรอะยายแมงมุม
ไอ้แมงมุม พวกเราอุ้ยแน็กโดนตบ
ทำใครทำ
เฮ้ยทำไมเสียงเกมมันดังยังอะเราปรับไว้เท่าไหร่นะปรับไว้หนึ่ง volume หนึ่งโอ้ลิชิต ถ้าเราปรับ volume สิบนี่เราไม่หูหูฟังเบสเบสโยกไปทั้งบ้านเลยเหรอ
ดัง ดัง
ระวังระวังนะแน็กแบบเดินเดินอยู่แล้วแน็กตัวสั่น
<laughs>
<laughs> เมาส์หลุดเมาส์หลุด
โอ้ยเอียเลฟเอียเลฟ
ไฟไฟ
มันเอียเลฟอ่ะ
ไม่ไม่ไฟกูไฟกระพริบ
เอามองไม่เห็นเลยอ๋อขอพิบเมื่อกี้ไม่ดีเสียงเอเลฟอ่ะเสก
ได้ยิน
ปิดเสียงอยู่มันดังเกิน
ว่าไหม
เอ้า มันก็ไม่มันดิก็ไม่โดน jump scare แบบพวกเราโดนดิ
กุญแจห้องขัง
ไฟก็ไม่โดนเลย ห้องขัง
เล็กอีกแล้ว
นี่ตอนนั้นมีขวาน
ประตูอยู่ตรงนี้ครับพี่แน็ก
<laughs> ทำไมเราไม่เข้าไปทั้งที่มันมีอาวุธอยู่ด้านในวะ
จะให้มาเปิดทำไมวะเนี่ยไม่หยิบแต่ตรงนี้
มันไม่มันไม่ค่อยน่าเข้าอ่ะแค่ลงมาได้ยินเสียงโอ้ เมื่อกี้ก็มันก็เกิดน่ากลัวเกินไปแล้ว
อ๋อ
โอ้โอ้โซเซ่กุญแจมือ
ระวังระวังเสกนั่นมันอาจจะลุกออกมาก็ได้นะทำไมหน้ามันเหมือนลิงเลยวะ
ส่งเขาไปสู่สุคติทีดิ
<laughs> รู้สึกเสียวหน้ามาเลยเพราะเขาอยู่ใกล้ๆ
Let's go
เอา
เลตโก้อ่ะ
<laughs> Let's go
เกลียดชิบหายเลย
Let's go
แล้วกลับไปจะเจออะไรไหม
เรื่องจบจบไปอะไรเจอ
เรียบร้อย
แหลกเฉยๆ
อะไร อ่ะโอเคครับผม
อะไร
นี่ไงโซแซ
โอ้โห ฝันสับที่ล่วงเลย
เออนี่สับแบบไหนนี่
ล่วงลงไปแล้ว
สับไม่ขาดนะแต่มันร่วงเข้าประตูได้
<laughs> มันล่วงลงไปได้ไงวะ
เราตัวลุงไม่ได้สับช่วยมึงสับประตูเหรอ
อืมเราจะไปทางไหนกันก่อน
ที่แน่ๆเราจะเอาฟิต
ครับผม
โคตรห้องหุ่นเลยห้องมีหุ่นจะทำร้ายใจเธอ
ทำไมคุ้นๆวะแต่หุ่นนี่มีหัวดิ เออ
มืด
ตั้งสติ
ทำไมมืดอย่าบอกว่า
ตั้งสติก่อน
อันนี้คือมืดเหมือนกันทุกคนไหม
ใช่
ใช่ เอา
อ๋อ
แค่เนี้ย นักเอเบซอนกดอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
Strong smell. I hope it's not what I think it's in. โอเคทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เธอ ชูพี่แน็กนำเลย
เฮ้ย อันนี้โอโอนั่งด้วยนั่งด้วยไอ้โคตรฮาเลมเลย
เออวะ รอบๆนี้มัน อะไร
ดินนิ่งคี
Let's go
เจ็บที่ต้องรู้
อะไรวะ
เปิดผี
เป็นอะไร
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ที่ต้องยอมรับความเสียใจโอ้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 
นี่มันเดอะดอ โอ้
เป็นกูเกลียดกูเกลียดว่าทำไมต้องเดินแล้ว
ทำไมเสกสรรทำไมเสกสรร
เดินเดินแล้วสั่น
ทำไมเสกสรร
เสกเปิดเสียงเสก
โอ้เสก
เสก
เสกเอง นายทำไมอย่าได้แต่เสกดิ สองคนเลย
พี่แน็กมาตรงนี้ด้วยกันมา
ทำไมเองอยู่ข้างบนนะ
โอ้ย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 ปีนอะไร
เป็นไร ปรับปรับเดินช้าเนี่ยปรับเดินช้าได้เลยเกมเนี่ย
เจ็บที่ต้องรู้
เออโร อายุกติกโตแต่ด้านนอกมันมันมืดหมดเลย
นี่คือตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
อะไรวะ
บางทีมันก็น้อยแต่ในวาสนา
ตัวอะไรมันร้องนี่ อุ้ย ไม่ไหวแล้วถึงเวลาปลดปล่อยประตู แล้วพี่แน็กหายไปอีกแล้วนี่ เออ
ไม่หาย
เออ
ทำไมทำไมนักว้าวอะเมื่อกี้
ทำไมแน็กว่าหายไปแล้ว มีเสียงแน็ก
นักหายไปไหนนี่
แน็กอยู่ข้างใน
นักหายไปไหนอะมันอยู่ไหนนี่ <laughs> เมื่อกี้เห็นเดินแล้วนักก็ว้าวไปเลยอะ
ยังไปไหนแล้ว
แล้วก็อยู่ที่เดิมอะเองอะหายไป
อยู่ตรงข้างหน้าห้องไงแล้วอยู่เองอะไปไหน
เอ้า แล้วหลังเสก ฮ่าห้าว
เฮ้ย
อะไร อะไรวะ
ฮัลโหล
อ้าวอ้าวอะโหลอยู่นี่ไง แน็กเองตัวปลอมไหมเนี่ยต้องจ้องหน้า ก็ตัวจริงนี่หว่า อะไรอ่ะ
เราเดี๋ยวนะเขาเขา
อ๋อประตูอยู่ตรงนี้กูก็ไปไถอีกทางแล้วเสกอ่ะเอา
เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน
ลงมาชั้นล่าง
ลงมา
มันมืดไม่เห็น
เสกมันมืดอะไรปานนั้นวะ
มันมืดอะมันมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ด้านหลังหันมา
หันแบบหน้าสั่น
อะไรวะเองเจออะไรทำไมอ่ะ ไป เฮ้ย
อู้
มันมันปิดกระแทกหน้าแน็กอะ
อะไรอะไร figure figure
ไม่รู้เหมือนกันเอิมนี่มัน
ได้ได้ figure ได้ figure โอเคโอเคได้ figure ได้ figure เอาไปตั้งเอาไปตั้ง
นี่ใครอะที่นอนอยู่บนพื้นอะ
มันมันกลางเขาหน่อยนี่ช่างมัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไป navigator แม่งเร็วกว่าจริงๆด้วย
ตั้งตั้งตั้ง ตั้งไปตั้งเออ แล้วอีกอันนึงอะ
ถึงเวลาไปห้องที่เขากรีดร้อง
ทำประตูเหล็กเอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเอ้ย
อะไรวะ
พี่แน็กชอบนำ พี่เสกแล้วพี่เสกอะชอบนำไหม โอ้
อ้า
อย่าเล็บ แน็กแน็กแน็กใจเย็น
เกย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 
เก็บ
เฮลเฮลเฮลมี โดน figure ทับโดน figure ทับ
เอาเอาเอาเราจมเราจมเราจมเสกเสก
เก็บเก็บ
เอาเอาลุกขึ้นมาได้แล้วเอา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 
เก็บแล้วเก็บ
เก็บเก็บ
เสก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 
เป็นอะไรเป็นอะไรกันหมดเลย
ไม่รู้ไม่รู้
ทิกเกอร์ก็นอนทิกเกอร์ก็นอน
ไม่รู้ ขยับไม่ได้ขยับแล้ววาบขยับแล้ววาบ เฮ้ยแน็กเรากระชากขึ้นมาก่อน
ช่วยนะช่วยนะก่อน
แน็ก
ไม่ได้แบบ navigator ติด
แน็กไม่ไม่ลุกขึ้นมาแน็กกดกระโดดกระโดดยำยำ
เลยเยี่ยมเลยเยี่ยม
มันไม่เราเราเป็นไรนี่เราเป็นไรตัวเราโยกอะ
ตัวกูจมกูไม่โยก ดัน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 เพื่อนหน่อย
เอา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 แน็กแน็กแน็ก
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเราลุกขึ้นมาได้
เป็นเป็น เป็นเป็น
ดัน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 ให้ออกนอกประตูนี้ออก
ดันดันดันออกนอกประตูไป ไม่แต่เราแต่เสกช่วยเราก่อนเราก็เป็นเหมือนแน็กเลยแต่ว่าแค่ว่าเราไม่ได้อยู่ใต้ดินนะนะแต่เราเป็นบนบกอะแบบตัวขยับไม่ค่อยได้กระกระชากไปกระชากมาแล้วพี่แน็กไหวไหมเนี่ย
เป็นไรกูเป็นอะไรไป
ไม่รู้เหมือนกันแต่ดันไปที่บันไดก็น่าจะหายแหละ
เออ
เอา
อันนี้อัน reset เหรอ
ฮะ
เอาเสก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 
วันไหนนี่
อืม
กระดาษตรงนี้มันโอ้ย
อืม
เอ็มเอ็มโผล่ตรงไหนนะ
เสก
ไม่รู้
เสก
อ๋อที่กระโดดแล้ว
ไม่ไม่แน็กเราโดนหมดเองเลยแน็ก
ที่
มัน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 
ไม่เอาดิ
มันมันเปลี่ยนคน
ใครใครใครมี figure อยู่อ่ะเสกใช่ไหมเสกอย่าอย่าอย่าปิดบักนะ
เสกเสกไปเสกไปไปด่วนเลยไปตั้ง figure ด่วนเลยปล่อยเราไป
มืดเขามันมืดไง
เอาเอาน่ะเราจมแล้วไม่แน็กเราโดนดูดแทนเองอะไรวะเนี่ย แล้วแน็กหาย
โรคติดต่อ
แล้วเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็นทาง
โลกติดโลกติดต่อ ไม่เป็นไรเสกเดาๆไปแล้วพี่แน็กตายแล้วเกิดไหนนี่
ไป
อ้าวแล้วเสกอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ เฮ้ยระวังนะอันตรายนะโดยเฉพาะเมาส์แล้วเนี่ยหลอนบ่อย
Let's go คนละคนกันเนี่ยคนละวัด ไถไถไถ
วาร์ปกากเหมือนเดอะมิมิกเลยไอ้สัส
อ้าว
ไม่วาร์ปทำไมเรายังไม่วาร์ปนะ
อ๋อนี่ไง
อ๋อชิวๆดูทางดิอย่าแต่แค่ไม่มีผีไล่ก็พอ
มันมีกุญแจอยู่ในอยู่ในแช็คแช็คแปลว่าอะไรวะลืม
ไฟ ไฟแช็ก
ไม่ใช่ เออแช็คน่าจะเป็นคล้ายๆกับ shelf นี่ That will open this box อืมที่เพื่อที่จะเปิดกล่องนี้ฉันพยายามที่จะเปิดแต่มันไม่มีกุญแจ ไม่มีใครสามารถออกไปจากที่นี่ ได้เลย
No one get out here his pillion has lived here your part no wonder you left อ่าเอาเป็นว่าไม่มีใครจากที่นี่ได้อาจจะเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเพราะงั้นปิดเกมแล้วเลย
อ้าว
เอา
ด้านล่างมีด้านล่างอีก
ไม่เป็นไรพวกเราเป็นคนแรกที่รอดไง
ลาก ลากอีกเหรอ
อันเดียวกันอ่ะ ตัวอันเดียวกัน เอาละกุญแจ
นี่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 เสกดูนี่ไว้นะเอ็งเห็นกะโหลกนี่ไหม เราจำเขาโค้งหน้าแบบนี้ได้ นี่มันพี่ทาแท็กเลียแน่นอน
พิทักษ์เลตายแล้วเหรอ
เนี่ยเป็นกะโหลกอยู่ตรงนี้
เอาล่ะ เรา
ไม่ไปโอเค
ใช่
เอาไง
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าอย่าลืมความเงียบเหงาประกาศเธอวันนี้
กุญแจตรงไหนอ่ะ นี่กุญแจอยู่ทางซ้ายบนเลย แฟนถึงเลสโก้ โอ้
มาเขาเห็นดวงดาวนี้
มันก็ไม่กล้าขยับเลยถ้าผีมันมาไอ้เชี่ย เราควรตั้งฐานเป็นแบบ Rise of Kingdom สามเหลี่ยม
ยังไงวะ ห้องส้วมเหรอ
กุญแจ ไอ้เชี่ยแล้วไม่หายแสดงว่าตายหาได้
อ้าวเหรอได้เก็บมาได้เลยไหมเนี่ย
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
ก็ไม่มีใครวิ่งได้แหละแต่แค่ยังแหลก
เอาแล้วกุญแจหายอ่ะทำไมกุญแจหายอ่ะ
ยังอยู่
อ้าวกูไม่มีอย่าบอกไม่ได้เก็บสู้ๆนะเดี๋ยวไปแทงให้
เขาก็หายเขาเขาเขาก็หายเหมือนกัน
อ่ะได้หนึ่งคนมั้ง
เขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้ว
จะแทงแทงชิคเกอร์ห้ามตายความแรงสุดห้ามตาย
อ่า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 เขา
แต่ก็แหลกเป็นนะเว้ย
<laughs> พวกเองทิ้งห่างพวกเองทิ้งห่างจากเขาไปร้อยเมตรแล้วนะ
เฮ้ย
ปุ่มปุ่มวินโดว์ขึ้นเลย ดุ้ง
เฮ้ย
พวกเองทิ้งห่างจากเขาไปคนละร้อยเมตรแล้วนะ
เฟกไม่เป็นไรเลยเหรอ
อะไรอะไรเป็นอะไรอ่ะ
เสกทำไมไม่เป็นไรอ่ะ
เฟกเฟกเองเป็นเองควรเป็นนะเว้ย หมอจะรออยู่แล้ว
ทำไมมันมีอะไร
หมอกูจะรออยู่แล้วอ่ะ
<laughs> มันมีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ มันขึ้นมาวินโดว์ปุ่มปรับเสียงอะไรขึ้นมาเต็มจอเลย
มีมันมีอะไรอ่ะ
ก็จำสแกไง
ก่อน ไม่ไม่ไม่ขึ้นอะไรเลย
เฟียแล้วกูเฟียแล้วอันนี้ติดติดเฟียติด auto fear เลย
โอ้ยเลยว่ามัน
นี่ที่ไข่ตรงนี้ที่เกิด
มัน มันระเบิดอะมันลั่นระเบิดอะมันไขไม่ได้เหรอ
ตวัดหน้าตวัดหน้าโดนคิดบล็อกอ่าเก็บเก็บ
เออ
เอาแย่งกันเก็บไม่ได้ได้แค่คนละคน
รู้สึก
เฮ้ยนี่เรายังกลัวอยู่เลยนี่จนถึงตอนนี้เลยนี่ แท็กเสกจะเดินช้าไปไหนนี่
ยังรู้สึกอยู่ อุ้ยโดนเหมือนกัน ไป
เดี๋ยวทำไมได้เสกพูดแล้วแต่ทำไมกูยังตกใจอยู่
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มันขนาดนักดุ้งแล้วเรายังตกใจอ่ะ แต่ว่ารอบนี้มันมันมันไม่หนักเหมือนรอบก่อนแล้วไงเพราะว่ามันมันอารมณ์มันอ้าว
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ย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 โอ้
กดกดกด
อุ้ยหน้าเหวี่ยง
ยโอ้ย
กุญแจกด
หน้าเหวี่ยงทำไมทำไมตัว
โอ้ย
กุญแจ
ละครมันหน้าเหวี่ยง
เราจะเดินไม่ได้เราเดินไม่ได้เสก
ทำไมตัวละครมันหน้าเหวี่ยง เอ้ยเขาเขาเขาก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะเราอยากไป
แน็กแน็กเราเดินไม่ได้เดินแล้วโดนรัวๆเลยเมื่อกี้โดน jump scare ไปห้ารอบอ่ะ
โอ้ผ่านได้แล้วผ่านได้แล้ว มันหน้าเหวี่ยงอ่ะทำไมมันหน้าเหวี่ยง
เออหน้าเหวี่ยงเลยอ่ะแล้วเออแล้วเวลาโดนทีคือตัวมันหันไปอีกทิศหนึ่งอ่ะ
โอ้โอ้ไปแล้ว
อ๋อนั่นนั่น
<laughs> ลอยลอย
แล้วคือถ้าจะ jump scare รัวขนาดนั้นคือจะจะกาย jump scare จนไม่กลัวเลยใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยลอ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 ย
เหมัน
อ๋อมันเป็น
เหมันทะเล
มันเป็น barrier ไงแม่ไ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 ม่เขากั้น
ลืมลืมเอาออกลืมเอาออกลืมเอาออก
barrier ไม่ให้เดินกลับไป
ลืมเอาออก
ไปหน้าแต่ห้ามถอยหลังไง
เหมัน
ไม่ตายแต่กลัว
โอเคไม่มีจะหวังหวังว่าจะไม่มีแล้วเนาะสิ่งที่เรียกว่า
เออ let's go
jump scare ฮะได้อะไรเนี่ยเอา your story end here เอาจบอย่างงี้เลยเหรอ
โอเคโอเค
เรื่องราวของคุณจบลงแค่นี้เอ้าเดี๋ยวบอกว่ามีใครรอดไปได้ไงตกลงแต่
อ่ะ
แต่ที่ไหนสักที่เพิ่งเริ่มต้น
ยันตู
The Untold
อ้าว
ไม่บอก
to be continue อ่ะ
ไม่บอก